ต่อเลยนะ
เออ
พูดถึงแตงโมหน่อยแตงโมแตงโมแตงโมพอพูด3คำแล้วมันจะต้องใส่เมโลดี้ไปด้วย
อืม จินตลาครับ
นะคะ <laughs> แต่พ่อค้าขายแตงโมเนี่ยนะคะเป็นควายค่ะ
โอ้โห
ยิ่งกว่าอีกนะ
นี่ไม่ได้ด่าใครใช่ไหม
ไม่ได้ด่าใคร
เป็นควายจริงๆใช่ป่ะเอ้า
เป็นควายจริงๆ
เออ
นี่ไง
นี่ไงเห็นไหมบอกไม่ได้โกหกโอ
เออ <laughs> เอ้
ย
อ
มาช่วยคนขายเอางี้ควายมาช่วยคนขายค่ะก็ถือว่าเป็นการเรียกแขกเรียกลูกค้าไปด้วยน่ารักทีเดียวนะคะเจ้าเผือกค่ะเจ้าเผือกเนี่ยนะเป็นควายตัวผู้อายุประมาณปีครึ่งยืนอยู่หน้าร้านขายแตงโมแล้วก็มีป้ายที่คอเนี่ยเขียนบอกว่าแวะซื้อแวะร้านแตงโมหวานๆจ้าจอดหน่อยนะลูกค้า วันนี้มาช่วยพ่อขาย <laughs> นี่ค่ะ
โถ
น่ารักน่าเอ็นดูเชียวนะ
ดีดีเลี้ยงไว้ไม่เสียข้าวสุก
อืม
<laughs> ก็ยืนเฉยๆก็ช่วยทำมาหากินกันบ้างแบบนั้นนะ
เออ ครับครับ
ก็เอาป้ายแขวนคอแบบนี้ไปถามเจ้าของร้านแตงโมนะคะเล่าให้ฟังว่าอาชีพเนี่ยก็คือเลี้ยงควายแล้วก็รับจ้างทั่วไปด้วย
อืม
ทีนี้ช่วงนี้มีแตงโมไงคะก็เลยเอาออกมาจำหน่ายมาขายนะในราคาย่อมเยาลูกละ20 30 40ก็ตามขนาดตามพันธุ์ไปบ้างนะคะทีนี้เนี่ยนะพอคนเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ผ่านไปผ่านมามันอดจอดไม่ได้อดจอดแวะดูหน่อยว่ามันน่ารักดีนะคะ
อืมดูอะไรดูอะไร
ดูควายค่ะ
ดูอะไร
พอดูควายเสร็จก็หันไปดูแตงโมอ้าวแตงโมสวยน่ากินก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
<laughs> เออ เออ
ให้
ฟังหน่อยนะเจ้าของ
อืม
ตรงนี้
ร้านแตงโมค่ะ
มีแตงขายป้าก็เลยอยากโปรโมทควายไทยเราด้วยค่ะมันเป็นควายให้เขารู้ว่าตรงนี้มีแตงขายป้าก็เลยอยากโปรโมทควายไทยเราด้วยค่ะมันเป็นควายเผือกที่ประเทศไทยมันจะสูญพันธุ์แล้วนะป้าก็เลยเอาเขามาช่วยขายแตงโมค่ะ
แล้วก็ดึงดูดลูกค้าดีไหมคะ
ก็พอสมควรเพราะเขาเห็นควายเด็กๆก็เห็นควายก็บอกไม่เคยเห็นควายเผือก
อืมแล้วเป็นควายเผือกด้วยน่ะ
มัน ใช่ค่ะ
ควายเผือกจริงเหรอ
อยากโปรโมทควาย
ควายเผือกสีมันก็
ดูแล้วมันดำๆนะ
อมชมพูอยู่นะ
เออเหรอเหรอเหรอหรือมันไปเกลือกคลุกดินมาเปล่าเนี่ยเออ
แบบนั้นนะ
อ๋อควายเผือกจริงๆไม่ใช่เผือกเรื่องชาวบ้านนะเผือกจริงๆสีมันค่ะ
คุณเจมส์เออ
เออ นี่น่ารักแล้วชื่อเจ้าเผือกด้วย
ค่ะ
อื
นั่นนะ
ม
วันไหนอากาศร้อนไม่สะดวกเนี่ยก็จะพาเจ้าเผือกเข้าไปในบ้านก่อนไม่ได้ออกมาต้อนรับลูกค้านะคะมันเชื่องอ่ะ
อือหือ
อ่าอ่า
ยืนเฉยหรือเข้าใจว่าคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมามองว่ามันเป็นรูปปั้นหรือเปล่า
เออเออ
โอ้ เป็น PR เป็น
มันขยับได้
จริงๆอ่ะต้องให้ค่าแรงเนี่ยสองแรงนะ
PR ร้าน
เออเนี่ยนะต้องสองแรง
เออไหนจะช่วยทำนาอย่างเงี้ยมา
นะ
ใช่
ถือป้ายอีกนะคะ
ขายของอีก
ใช่แวะผ่านไปผ่านมาแถวริมถนนสายการุงบ้านไร่พื้นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีก็เข้าไปอุดหนุนได้นะคะ
ที่บุรีรัมย์เขาบอกว่าตำรวจไปรวบ5เยาวชนชาย นะครับ